จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
สวัสดีครับทุกคน มีอะไรในหนึ่งมื้อวันนี้ เราจะพาเพื่อนๆมาที่ The Flavor Hood ย่านถนนประดิษฐ์มนูญธรรม เราจะมาทานอาหารญี่ปุ่นที่ตั้งอยู่บริเวณนี้กัน นั่นก็คือร้าน มากุโระ เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกัน บริเวณด้านนี้ก็จะเป็นที่จอดรถ ทางด้านหน้าร้าน เข้ามาในร้านทางขวามือก็จะเป็นเคาน์เตอร์แคชเชียร์ สำหรับทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นตู้หอยชนิดต่างๆ แล้วก็กุ้ง lobster สำหรับที่นั่งในร้านก็จะมีที่นั่งเป็นแบบญี่ปุ่น แล้วก็จะเป็นเคาน์เตอร์หน้าครัว แล้วก็จะเป็นโต๊ะเก้าอี้ เรารอคิวสักแป๊บหนึ่งเราก็จะได้ที่นั่ง เป็นโต๊ะ2ที่ รายการเมนูน้ำก็มีน่าสนใจหลายตัวเนาะ เดี๋ยวเราจะสั่ง Japanese Yuzu Soda อันนี้คือของทานเล่น
เดี๋ยวสั่งเครื่องดื่มก่อนดีไหมคะ
เอา
Japanese
Japanese Ice ยูเอ้ย Japanese Yuzu Soda แล้วก็ไอซ์มัทฉะลาเต้
ได้ครับยูสุโซดากับมัทฉะลาเต้นะครับ
อ่าฮะ ส่วนใหญ่ตัวไหนขายดี
ถ้าขายดีเลยก็จะเป็นยูสุโซดาครับคุณลูกค้ากับ
อ๋อ
เลมอนโซดานะครับ
อ๋อ อ๋อ โอเค โอเค ได้ ขอบคุณครับ เรามาดูเมนูเล่มใหญ่ของทางร้าน เมนูด้านหน้านี่จะเป็นพวกทานเล่น แล้วก็มีหอยโอตาเตะ ปลาหมึกต่างๆ หอยต่างๆ เมนูยำ อันนี้เมนูด้ง เมนูซูชิเซต ซาซิมิเซต อันนี้ก็จะเป็นเมนูฟัวกรา เราไม่ค่อยชอบกินอะฟัวกรา อันนี้ก็จะเป็น อูนิพรีเมียม แล้วก็จะมีพวก สลัดต่างๆ สลัดปลาเงิน หน้าถัดมานี่ก็จะเป็นแซลมอนโรลต่างๆ โอ้ best อันนี้คือ best seller ก็น่ากินนะเนี่ย อันเนี้ย เลือกยากอะเลือกไม่ค่อยถูก เมนูปลาดิบนี่ก็น่าสนใจเยอะเนาะ เออ อันนี้ปลาโอโทโร่ อันนี้ฟิวชั่นซูชิ อันนี้เป็นเมนูแซลมอนโรล ต่างๆ ดูแล้วน่ากิน อันนี้ก็เมนูโรทั่วๆไป ดงบุรีข้าวหน้าต่างๆ จริงๆมีเมนูเยอะอ่ะ อันนี้เป็นเมนูย่าง เยอะเลือกไม่ถูกเหมือนกันนะเนี่ย บางทีเลือกนี่ต้องใช้เวลาเลือกนานนะ อันนี้ก็จะเป็นพวกอุด้ง ซุปต่างๆ ด้านนี้ก็จะเป็นเมนูเล่มเล็ก เมนูที่คุณดูอันนี้เหรอ
ใช่ แต่ว่าเดี๋ยว
ซูชิ
ใช่ซูชิเนี่ยเอาเนี่ยแต่ว่าเดี๋ยวดูอย่างอื่นไปก่อน
เอ๊ะเมนูเล่มเล็กกับเล่มใหญ่ต่างกันยังไงจ๊ะ
เป็น special menu เป็นนอกเหนือจากเล่มเมนูหลัก
อ๋ออันนี้คือ special menu อ๋อ
ในเล่มใหญ่จะไม่ เล่มใหญ่ไม่มีออเดอร์แค่
อ๋อ โอเค งั้นออเดอร์แรกนี่จะเป็นซูชิเนาะ เมื่อกี้เนี้ย
ค่ะเอาซูชิ
ซูชิ อันนี้ เอาอันใหญ่เลยเนาะ
ค่ะ
หรือจะเอาอันนี้
เอาอันใหญ่เลยค่ะ
เอาอันใหญ่เลย
เป็นเมนูโอมากาเสะซูชินะคะ 16
ค่ะ
ครับ
คำใส่วาซาบิไหมคะ
16 คำ
ค่ะ แล้วก็เอาอันนี้ค่ะ สลัดปูนิ่มค่ะ
สลัดตัวนี้มันเป็นไซส์ไหนคะคุณ มินิหรือ
มินิ
มิเอามินิอ่ะ
มากไหม
สองท่าน
เอามินิสองอัน
เป็นปูนิ่มนะคะ
ค่ะปูนิ่มสองอันค่ะ
แล้วก็อันนี้นี่อาจจะเป็นสเต็กวากิว
ใช่ค่ะเป็น
สองตัวนี้
วากิวซาบะตงสเต็กเป็นข้าวด้งค่ะด้านบน
อ๋อ เอาสเต็กแล้วกัน
สุกระดับไหนคะ
medium rare
medium rare
ประมาณนี้ก่อนสามอย่าง อันนี้ของว่างจะเป็นอะไรหนังปลา อ๋อ แล้วเป็นถั่วลันเตา อันนี้คืออะไรเอ่ย
ซาบะตงสเต็ก
โอเค นี่สเต็กเนื้อ A5
เหลือไอมัทฉะลาเต้นะคะ
นี่ก็เป็นน้ำยูสุโซดา ลองชิมแล้วรสชาติดี อ่ะ เดี๋ยวลองมาชิมเนื้อกัน อันนี้ระดับมีเดียมแรเนาะ ธรรมดาเราไม่เคยกินนะ เนื้อ A5 เนี่ย นี่ก็เป็นครั้งแรกที่ได้กิน โดยปกติแล้วเราจะกินเนื้อดีๆ เฉพาะที่ร้านดีๆ เชื่อถือได้ เพราะจะได้เนื้อคุณภาพดี นี่น้ำก็มาเสิร์ฟแล้ว สำหรับรสชาติไอซ์มัทฉะลาเต้ก็จะเหมือนกับทั่วๆไป ไม่หวานมาก เข้มข้น เนื้อนิ่มแล้วก็มีติดมันฉ่ำๆ ทานแล้วติดใจอ่ะ
กินกี่คำอ่ะ
หืม
มีทั้งหมดกี่คำ มีกี่ชิ้น
โอ้
มาถ่ายรูปกัน
ขอให้ถ่ายรูปก่อนนะ โอเค สวยครับ โอเค เขามี prop มาให้ด้วยเนาะเมนูนี้
ทำกันบ้านดีมาก
16 ชิ้น อ่ะ งั้นเดี๋ยวเรา
กินเลยนะ
ทานเลย
คำแรกคืออันนี้ใน
คำแรกทานอะไรดี เอาปลานี่ดีกว่า
ว้าว คำที่สอง อันนี้ อร่อยจัง
อืม คำมันไม่ใหญ่ดีอ่ะ คำกำลังดีเลย
อร่อยรสชาติดี
ของอุนิ อืม หวานดีเนาะ พอซูชิมาลืมสเต็กเลย เอาชิ้นนี้
เนื้อ
ข้าวเขาก็อร่อยนะ ข้าวมันก็ออกหวานๆดีอ่ะ ข้าว
ไม่ได้แต่งหน้ามาว่ะ
กิน อ่ะอันนี้สลัดปูนิ่ม โอเค คลุกเลย มาลองชิมสลัดปูนิ่มดู กรอบดีเนาะ ทานกันรวดเร็วมาก แป๊บเดียวใกล้หมดละ ชิ้นสุดท้าย อันนี้ข้าวหน้าเนื้อ มาลองชิมดู อันนี้หน้าเนื้อหรือหน้าปลาไม่แน่ใจนะ น่าจะหน้าปลามากกว่า
ปลาก็เป็นปลาทูน่าสับ
เป็นปลา
ปลาทูน่าสับ
ชิ้นสุดท้าย ใส่วาซาบิเยอะเลย โอเค ขอบคุณครับ ใช้เวลาไม่นานเลยในการกินมื้อนี้ ก็เรียกหมดทุกอย่าง เราสามารถสแกนดูเมนูอาหารได้ ก็เป็นอันเสร็จภารกิจในการกินอาหารญี่ปุ่นในวันนี้ที่ร้านมากุโระ ทางด้านหน้าร้านก็จะมีลูกค้ายืนรอคิวอยู่ 2-3 คิว วันที่เรามาเนี่ยเผอิญเป็นวัน ธรรมดาคนก็เลยยังไม่ค่อยเยอะมาก ปกติคนจะเยอะ ขอจบคลิปมีอะไรในหนึ่งมื้อเพียงแค่เท่านี้ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชม อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ